สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวโบสายลุยนะคะ ก็ พบพอกันกับหนูนานะคะ หลังจากที่ไปเรียนที่เมืองนะ ดู เจอกันครั้งหนึ่งก็มีแต่เรื่องกินค่ะ อันนู้นวง ยูทูบเบอร์นะคะ วงยูทูบเบอร์พ่อน้องนนท์นะคะ มีสาวนุ่นพ่อน้องนนท์ช่างนกนะคะ แล้วก็น้องนุ่น แล้วก็วงฝั่งนี้นะคะ วงเป็นของช่างนะคะ ของช่างนะคะ
เอ๊ะคนมาเนี่ย
อะไร เอานี่
ลุงตีมา
ตีไหน
ลุงตีมา
ต้องตีมาเหรอ
หนูอยู่ตรงรถอนนท์
ตีเล็กเหรอ
หนูเห็นนั่นน่ะ
ฮะ
ยืนถ่าย ตอนหนูไม่เคยไปบ้านหนูก็มองเห็นลุงตี
ลูกมาฟ้องนะครับ โยเกิร์ตบอกว่าลุงตีมาแม่ลุงตีมาบะสัน
ไปดูสิหนูเห็น
ฮะ ว้ายสวัสดีค่ะ ลูกหนูวิ่งแจ้นมาบอก ลูกลูกคอยว่า แม่ลุงตีมา แม่ลุงตีมาแกจะมาทำไมวะสันสวัสดีค่ะ
ของฝาก
ขอบคุณค่าก่อน
มีไข่ปลาด้วยเอามาให้เด็กน้อย
ขอบคุณค่ะ อู้มือข่อยย่างปลาหมึก
เด้
คือบ่มาคือบ่บอกใส่ซื้อปลาหมึกมาเผื่อ
ข่อยบ่ฮู้ข่อยว่าได้ตั้งหลักเด้
เบียร์ลังหนึงข่อยบ่ต้องเมื่อเด้อวันนี้เนาะนี่
จัดไป
ใส่ใส่ไอ้ไอ้มาสัมภาษณ์เนี่ยเป็นจังไดหูยินว่าจับจับจับความจริงได้ เป็นจังได
จำความจริงได้ไหมติ
เออ
บ่มีความจริง
พี่วุ้น พี่วุ้น สะบกกหูแนวแหละ
เอาสวัสดีครับพี่วุฒิสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เล็กพี่นกสวัสดีครับจานนท์สวัสดีครับ
<laughs> แกใส่แว่นตากลบเกลื่อนความจริง
ก็เป็นตาหวานเหรอติพี่
ถือคู่นิ่นต่อยตามาตาเขียวบกล้าถอดแว่น <laughs> เอาไปเก็บโอน เก็บฝั่งโน้นไปฝั่งโน้น นะคะ
กัน
เอาคือสิจบไปแท้
แบตผมจะหมด
เอานี่เอาแนวซาดกับมี่
พี่นนท์ก็ดำสิ่งไรปะ
ให้พี่นนท์เอาสายไฟมากับที่ชาร์จมา
เปลี่ยนสูตรเปลี่ยนสูตร เนี่ย
ยังหัน
ไก่ไก่ไม่ใช่จาน
ไกลไปใส่อาจารย์
เพราะว่าว่าท่านได้ซับดี
โอ้เอาไปพุ่นไปหาสาวนุ่นโอ้สาวหนูน่ะ
วงไงใส่วงไง
วงใหญ่พุ่นแล้ว เอาเอาซ้อนแหน่เกิดเอาซ้อน
โอ้ยแบตจะหมดทำไมวะ
เดี๋ยว power bank power bank ช่วยชีวิตแก ไม่มีสายเหรอสายแบบไหน
สายซัมซุงเอง
สายซัมซุงของเขาอ่ะเข้าไปเอาในบ้านเอามาให้แก power bank ไผแย่งเก้าอี้ข่อย ห้ามแย่งเก้าอี้ เกิดเกิดไปเอาซ้อนมา เกิดเอาศาสตร์มา เกิดไปเอาศาสตร์มาเร็ว ไปเอาศาสตร์มา อ้ายแผนกเจ้าได้นี่
เดี๋ยวนั่นจะเป็นอย่าง
แผนกเจ้าได้นี่
เดี๋ยว
แผนกเจ้าได้นี่ว่ะ เอายับออกในตีละสูดสูดมาเนี่ย สูดมาเนี่ย
เสียเนี่ยแผนกพี่ตีเลยอ่ะ
เอาอุ่นก่อนเอาอุ่น
ฮะ
เอาไก่มาอุ่นก่อน
สวัสดีค่ะ
เอาเอามาป้อนลูกข่อยเนี่ยใส่เขาแบ่งแบ่งในอีละแบ่ง
มันร้อนอยู่เยอะเนาะ
โอ้ข่อยละคือข่อยคิดว่ามื้อนี้เจ้าสิใส่แว่นดำมา
เป็นไง
เอ้าถึงเนี่ยจอยคุ้มตาเนาะ
เฮ้ยบ่ได้ไก่ข่อยง่ายๆดอก
โอ้ยสะพ่อจะบ่มีลูกซะละ
อืม
<laughs> เนาะ
เปิดอันเปิดประตูรถไปไปนั่งเอ้า กระดาษกระดาษอัน
พี่ตีพี่ไม่ใช่พี่ตีพี่วุ้น ของผัวหนูก็มี ใช่ในติ๊ก
เขายังก่อนนะ เขายังก่อนนะ
ข่อยก็เลยว่าข่อยก็บ่เคยเขาอันซื้อรีสอร์ทนี้น้ำโฉกน้ำโฉก
ของผัว ของผัวค่อยก็มี
มาแต่ใส ก็ไว้ขากันตาย
อุ้ยแห้งแล้วนี่ข่อยมักอันแห้งเด้อข่อยย่างอันแห้ง
เอ
พี่น้องนี่ก็สิ
หลับย่างปลาหมึกเลยโอ้หอมหอมหอม
ข่อยคิดแล้วว่าเจ้าต้องมาข่อยเลยย่างถาเจ้า
มันมีเส้นตัวเสียบ่
พุ่นน่ะ อีหลีตัวล่ะ
บ่เจ็บโบสอยฟังเด้อที่แรกเด้อ
จ้ะ
อ่า
ตีบอกตีอยู่อันอยู่พระชัย อันสี่โมงแรกเนาะ
เอามากินข้าวตักข้าวไปเอาข้าวมา
ก็เลยว่าสิพากันมานี่อุ้ยมันค่ำแล้วมื้อหลังจังมาบัดนี้ตีเลยว่า
จ้ะ
มากินไก่
สิซื้อไก่ไปย่างเฮือนผู้ใดเนาะว่าสิมานี่ก็ย่านค่ำ
เออแน่นเอาออกหน่อยเอาไก่ออก
พ่อจะเว้าแล้วข้าวเดียวนุ่นก็ทักมา เพิ่นตื่นบอกบอกไปเพิ่นว่า
จวดเลยเหรอ
มาเลย
<laughs> มาจะเด้ มื้ออื่นบ้านเขาพอดี
พื้นบ้านเข้าจี
อืม
โอเคเลย
สามสิบโอ้เจ้าหาอะไร
ยิบหาอะไร
เจ้าหาอะไร
สามห้า
เศร้าหาเศร้าหา
เศร้าหายิบหาละ
ห้ายี่ห้า
เออนั่นละอันเดียวกันละ
ข้าวไข่
นะ
วันนี้จะมารับมาจะจะมารักเอา
หนูนะ
บัวน้อยดัดฟันเด้อ
ไก่กับมาละเด้อพี่น้อง
อุ้ยเสียว อะไรคะ
แล้วเราโอ้สาวนุ่น สาวนุ่นไลฟ์สดนะคะทุกคน อยู่วงโน้นนะคะ
ไหนวะจานเมื่อกี้จานเขา อันนี้เอาไปให้เขาก่อน
นี่แหละจานนี้เออเอาไปให้เขาก่อน
อุ้ยเขากินกับเพื่อนไม่ได้อ่ะ
ทำไม
ทำไม ก็เขาขอวันนั้นเลย เขาขอโคนแล้ว
โอ้ย
อันนี้ว่องว่องเสิร์ฟบ่นี่ว่องวัตถุดิบบ่นี่
เขา พอเราเข้าคอพอเราอ่ะโอนตังปุ๊บ หมอจัดยามาให้ปุ๊บเขาถึงบอกวิธีการกินเราแล้วเขาถึงบอกว่างดอะไรบ้างตอนที่ยังไม่จ่ายตังค์กับตอนที่
เจ้าระเบียบปะนั่นบ่
ยัง ก็ก็ถ้าคุณอยาก ให้มันเป็นอย่างที่คุณต้องการคุณก็ต้องทำให้ได้
อืม ไหนน้องน่ะน้องมากินข้าว
สองอาทิตย์ได้กินแต่ข้าวเที่ยงมื้อเดียว
อ๋อ
ได้กินแต่ข้าวเที่ยง
อาเจ
เจ้าสิพายเพื่อว่ากิน
เอาเจ้าสิให้พีทคนได้นี่เสียเสียเมาได้ได้นี่ เสียเมาได้ค่ะเสียเมา
ขอบคุณครับ
ไม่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 
มาแล้วครับแก้วแรกครับ
ตีเล็กมาถึงก็จะ
จากพี่เน็ก ไปห้องทองมาแล้วล่ะขอพยานแล้ววันนี้
กิน
ผู้ดาคอยห้องเถอะ
ขี่รถมานั่งทางกินข้าวเหนียวกับอันปิ้ง
เกิด
ข้าวเหนียวเบิร์ดฮอหนึ่ง
พาน้องมานี่
ไก่เบิดฮอน
มานั่งนี่มากินข้าวกับไอติม
เอาเจนันไปเสิร์ฟบ้าง เสิร์ฟสามรอบแล้ว
ไปเถอะบ้างแล้วให้เจ๊นันทำน้ำจิ้มบ้าง
อืม
เออน้ำจิ้มเจ๊นันบอกว่าเราทำน้ำจิ้มเจิงเหลืองนะ
มีสามวงนะคะนี่วงนี่วง
ว่ายุบวงนั้นมายุบนี่พอดีสิ
แก้ม
คนบ่มาแล้วเฮ็ดจังได อ้าว
วงพ่อปูไหม พ่อปูสาวนุ่นไหม
เอ้าเอ้า
ลุงเติร์ดตักน้ำแข็งให้พี่นานหน่อยวะ
ปฏิวัติบ่เฮา
นั่นใส่ใส่ขันมาเลย
ไป
ยึดอำนาจมาพี่วะ
ไปยึดที่ละเฮาไปตีป้อมที่ละเฮาไป
น้ำแข็งทอดเลยน้ำแข็งละเอียด
น้ำแข็งละเอียดนั่นแหละมันมีอันแค่ละเอียด
เอาเดี๋ยวผมทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวผมจะไปยึดอำนาจวงนู้นก่อน
ไปไปยกวงไอ้
เดี๋ยวจะกลับมาเจอกันใหม่ครับ
มาแล้วมาแล้ว
ไม่เร็วไม่เร็ว
ซับให้เด็กหน่อยน้ำเด้อเด็กหน่อยถ่ายกินเขากับไก่ อะไร
เอาแค่ให้มันร้อนๆไม่เอาแค่มันร้อนๆมัน
เอาไม่ไหม้บอก
หนูหน้าปิ้งไก่
ร้อนแล้วนี่
ปิ้งไก่ไหม ไม่อีหลี พูดน่ะ พ่อไปเป็นลูกเคยลูกไผ่อยู่ได้แล้วเนาะ
วันนี้กินได้ยัง
แก้มเป็นได้ยิกครับ
เอาตีนบ่ไอ้
กินตอนไหน
เอาตีนบ่
เอาจริงนะ
กินแม่กินแล้ว
เอาตีนบ่ไอ้ฮักเจ้าได้นี่
ตีนหยังตีนไหนล่ะเจ๊
ตีนเมียตีนไก่
บอก
โอ้ยกระเดากระเดากระเดาโอ้ยโอ้ลื่นแตกลื่นแตก
มันเป็นแบบไหนมันเป็น
หมดอ่ะ
เจ๊โบครับเอาให้ตีนครับ
มาปุ๊บให้ตีนปั๊บเลยรักนะถึงให้
เลยอย่างเจ๊ สมคำล่ำลือว่าคิดถึง
อ่าไปไปแล้วครับบ๊ายบายครับ
ทำไม
ที่บ้านก็ย่างไก่
เขาเกียบเขาเขามาให้ข่อยแก้วเนี่ยไปกินเขา
อ๋อ
มานี่ก็ย่างไก่ ที่บ้านก็ย่างไก่ มานี่ก็ย่างไก่
ตอนนี้นะ
ไม่แล
ต้อนนี้บอก
ว
อีนาง
ไม่หนูย่างไว้อ่ะ
ไปเฮ็ดน้ำจิ้ม
หนูอบไว้
ไม่
โอ
มันมีน้ำจิ้มไอ้นั่นมาอยู่ตัว
้
ทำน้ำจิ้มไม่เป็น
น้ำจิ้มที่ชอบไอ้นั่นกะอ่ะ
มันมันเฮ็ดบ่เป็นหยังเด้อพี่น้องมันเฮ็ดหยังบ่เป็นพี่น้องมันถ่าใช้เงินอย่างเดียว โอ้ยข่อยละเงินข่อยละเงินข่อยละเงิน
ไฟมันแรง เน่
น้ำจิ้มไอ้นี่น่ะ
พวง
ตีมันอยากกินไข่ปลานี่ไม้ละหกสิบบาท
ไข่ปลาเฮาคือบ่มาย่าง
นี่มันมีน้ำจิ้มตัวเองไข่ปลาหมึก
ไข่ปลาหมึก
อ๋อ ไข่ปลาหมึกไข่ป้า
เออไข่ปลาหมึก
ข่อยไม่อยากจะบ่อยฟัง ข่อยอยากมีกล่องวงจรปิดเห็นบอข่อยก็ติด
เย็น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  เย็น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 
โจรมาลักยางรถข่อยเขาเครียดว่า
สรุปว่ามันรักอีหลีบ่ไอ้
อีหลี
ไปเอาขันเล็กมาแล้วก็แป๊บซี่มาขวด
ยาง ยางข่อยเลี้ยงไว้
เออข้อยเห็นอยู่จะเอาลงคลิปนั่นขอขอบ่เข้าใจว่าโอ้เป็นคอนเทนต์หรือว่าอยากอีหลี
เออ บ่มันหายอีหลี
หายอีหลี
บ่
มันลักเอาเลยอ่ะน่าเกลียดแห้ง
โอ้ย
ไข่อะไร
เอาเจอยัง
เอาเอาไปเอาแก้วมาใส่ให้น้องแก้วหู
จะไปเอาที่ไหนไม่รู้ ไม่รู้ว่าใครอ่ะ
มันหายเสร็จที่แว่น
โอ้ยโทรศัพท์โทรศัพท์โทรศัพท์
อะไร อะไรหาย
ยางรถ
เอานั่งลงจะเอาไปเอาแก้วมาใส่ให้กิน
ใคร
ก็ยางที่ถือไปไง
หลายค่ายคลิปนะปะ
ถือไปจากสาวนุ่นเลย
จากคลิปนี้ก็เลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะดูความวุ่นวายนะคะ
เอาไว้ตรงไหน เอาหายที่ไหน หายที่บ้าน
ที่บ้านนั่นแหละไม่ได้อยู่
เนาะไปเอาเนาะ
เดี๋ยวเจอกันใหม่
เอากล้องได้กล้องวงจรปิดไหมไม่ใช่ที่บ้านมีกล้องวงจรปิด
คลิปหน้านะคะทุกคน อยู่อีกยาวค่ะ สำบายดีสวัสดีค่ะ